เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เร่งดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แตงตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทำงานกันลำบากทีเดียวนะคะเพราะว่าสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสูงชันต้องแข่งกับเวลาเพื่อดับไฟให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองที่เพิ่มสูงขึ้น นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟของกรมป่าไม้จากจังหวัดสงขลากำแพงเพชรและเพชรบุรีก็เน้นย้ำให้ปฏิบัติภารกิจโดยยึดหลักความไม่ประมาทมีการบูรณาการการทำงานกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนยังพบว่ามีไฟป่าในหลายพื้นที่คืนที่ผ่านมาเกิดไฟป่าลุกลามบริเวณวัดพระพุทธบาทบ้านศรีดอนชัยอำเภอปายสภาพพื้นที่ก็เป็นภูเขาสูงชันประกอบกับมีกระแสลมแรงทำให้ไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้างถ้าดูจากสภาพอากาศโดยรวมที่แม่ฮ่องสอนมีฝุ่นควันปกคลุมทั้งจังหวัดทั้งจากจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วยังมีฝุ่นข้ามพรมแดนจากประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ ที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามที่สามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองเข้าควบคุมตัวชายอายุหกสิบสี่ปีขณะกำลังจุดไฟเผาป่าหญ้าแห้งจนลุกลามบริเวณป่าใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เกียงบ้านทุ่งหลวงตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรคนที่ก่อเหตุก็สารภาพบอกว่าตั้งใจจะเผาหญ้าแห้งค่ะจะได้หาไข่มดแดงแล้วก็ของป่าอื่นๆได้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ารวมหกข้อกล่าวหาด้วยกันค่ะ